นี่เฮาสิมไปบุเือนยูทูบเบอร์สาวงามสาวล่าเนาะสาวสาวครีมแล้วก็สาวดีมเนาะเชื่งว่าคนอยู่สวรรค์นักเขตโดดมาก่อนนี่เนาะอันนี้ก็คือ,น,อน้องน้องครีมเ <c oughs> นาะอ,อันนี้ก็คือเซอนดี้อันนี้ก็จะน,น,น,นี้เพืเดียวเลยสวัสดีสบายดีเพิ่ึอากาศ สบายดีทุกคนนะมาพบกับข่าวเก่าเจ๋งเคยเพิ่งอัร์กอยด์นี่เขาชิมไปรุเพื่อนยูทูบเบอร์สาวงามสาวลาเนาะสาวสาวครีมเด็กกับสาวนิ่มเนาะเ่ิร์ฟคนอยู่สมรติเคสเป็นยูทูบเบอร์นี่ดังอยู่ประเทศไทยเนี่ยค่อยู่ต่างประเทศน้องคนนี้เขาชิมภาพไปรุเพื่อนสาวลาว บางประเทศเลาวบางคนมีไพหูลาวเนาะวัาเราอยู่บ้านห่วยอยู่ชวนนาเขตตอนนี้เขาเดินทางมาตงแต่จำปาซักเขาชิพ้าไปุเพื่อนเสาเขีมกับเสาดีมเนาะนี่เนาะทางเขาไปเป็นบ้านห่วยเนาะเขาชี้ยางเขาไปหอดพุ่นบ้านห่วยนี่เขายังบ่กเคยมากห้างก็มากเทเดียวมากะอารตาบออันนี้ก็คือบ้านห่วยเนาะบ้านห่วยที่ตอนนี้เขามามาแต่ปักซ่บ้านห่วยเส้นทางเลขที่สจากสวรนนาเขต ลงไปสู่ภาคไตเขาเนาะอยู่จำป่าซักเขาจะพาไปหาชาวดีมแต่ชาวขี้มแล้วก็ปลอมด้วยเขาพูวเนาะเบาซุกคับคำสิงน้องเขาไปก่อนแล้วเนาะมันนี่เออเขามากันดคแบบมากครับคนตาบอดี่มึงเคยมาเสืออะไรเคยมาสองเสือตะขีไก่มันจะบากช่เคยแลวเกลี่ยเนาะถ้าเขามากถ้าเขาไปเขาบูจักกันดีจ้ะ เอาไปหลุดน้ากันว่าสิเป็นสาวคนใดเนาะสาวดีมกับสาวขี้มโนไปตัวหาบอกซุกเอาเออ้าไปเอ้ยยังเฮลโหลโอ้ฝรั่งฝรั่งโอ้ฝรั่งว้ามักซิดาอ้าวฝรั่งหมกฝืนแดงนี่เฮ้ยแลเฮ้ยแล้วานี่ฝรั่งเออฝรั่งบอกเลยหมกใหญ่มดเสียอ้หนึ่งคนหนึ่งเฮ้ยนี่คือว่าไป่น คือว่าเพิ่มแต่เมัวไปร่ในี้ตอนไปจะเพิ่นเนี่ยเออโอ้ยชาวช่าบุรินทร์ป่ะปเข้าไปห้ารานะเฮ้ยเฮ้ยอพ่านออกผละแถวนี้แหละเนาะมาหอดกลางบ้านแล้วตอนนี้เขาสิโทรใช้เพิ่นอีกจะหน่อยเขาจะไปบุกเคลื่อนาวด d i ให้แหล่าลุลอดไปเลยผมว่าเพผนเป็นยูทูบเบอร์ทางสวรรค์เขตเนาะตอนนี้ห่อนนี่แหละไก่หอดเดื่อนเราแหละตามมาดิเบาชุกเบาชุกกับเบาอัน ยังโบกคบสิงเออกับน้องสิงอันหอดคอนเื่อนนังดีเลยนะแย่งแต้าสองคนอยู่นี่บอกเลยเลยไหลสีขาวบอกโอ้เลยเลยขับเจล้วเป็นไงเด้อด้วยนี่เข้าจักรเนาะเพื่อเขาซิงมาหอดนี่โอ้ขี่ม้าแจ็คสมองเสียวโอ้แต่หมูเขาสิบภาไปหัวจัก แาวดีมและก็แาวคีมเนาะยูทูบเบอร์ทางสวรรณเขตท,ที่คนเล่าวิญญาณขู่ประไดพาวาร์ดังอยู่ประเทศไทยดังอยู่ต่างประเทศเนาะมีบอลเราอองกินเป็นบอลเออกระบอกเออ่ระบอกเออนั่งเลยบ้างนี่มี่สองอันนี่ที่เขาหัวโดนกัานก่าแซวดีม่เป็นคนคนใสเป็นคนแบบใดนะแาวดีมกับแาวคีมเนาะ เออดิยันยันไม่นั่งเห็นสีขาวแล้วมั้งโทรหาบพกซุกบ้างตางซุกวะเออโทรหาบพกซุกก่อนซุกหอนได้ป้ะหอนแล้วมันดร่าหอนเลยมามากำลังโทรเพื่อพลังอยู่ก้บวหอนร่างเนี่ยได้เชียวของสีโตมันก็มี่หรอวะเฟนเออมีแบตกูเบิร์ตโอ้โอ้พี่น้องอยู่ก่อนเด้อโทรหาก่อน

มดเสรเงรุนรุนรุนหับกปุ๊บเตะนะทามอาอัะนาะน้องคอยหับบักชุกหับปะมาลุนนะปอมเอกปอมเองกูจะอันนี้ก็บิบ้านี่ยังเกาะหวยบ้านหวย บ้านหวยแข้งช้อนขีดชกโอ้เอ้าอ้าสปารีสปารีมหอดมาจ้มงนี่โอ้ยครับเห็นพอยไงนั่นบอกคึอยู่จ้าคื่อไมะนี่่บอกนอนใช่หมทำข้อมูจักกับซาวดีมแลวกน้องส้าเวิร์กับซ้าขีมเนาะตอนนี้หอดบ้านหวยบัานหวย

อ่ะสองคนมันอ่านพวกสาวก่อนเลยก่อมันน่โอ้มึงกับเดียก็ลงงานเหมอนนะจะมาหอดตอนไหนมานนึ่งนี่แหละโอ้คำชีงก็มาหอดคือหอดไหวแต่จุดะห้อดมาหอนเนาะอนนีก็คือนองน้องขีเน่อเพนคน้ายเืองออนไลน์่นสองเพิ่นกกน้องน่องขีดกเป็นเก่าน้องขีดดโอ้คือดแผลจะปรงบอก ชื่อเขาไมเหียนชื่อเดียวไดนคิมมาซอนคิมมาซอนเนาะคิมมาซอนตอนนี้อายุจะปีไหนชิมตอนนี้อายุชิมฮาปีเนาะเป็นยูทูบเบอร์ทางสวรรค์คิดเฮียนห้องเด๋เฮียนหงหาซามเฮียนหงหาซามสถานะเป็นอะไรตอนนี้โสดกอโสดสนิดบอสนิดยุ่งจะทัน อินกันละทร์เลยไปดิอันนี้ก็จะน่าหยิ้อันนี้ก็จะหยิบพอดีเลยไปดิไปดิเดพี่น่สองตัวเปดกนแล้18เนี่ยอือด้18นี่18บวกมด18ยังเนี่ยค่าใจมาด้เลย18เนี่ย18นะคือวันที่วันที่ติดเกิดเดมเนดมงคลวันที่น่ง้ไม่ซื้อว่างเลยวันที่้่จ้จ่าได้จ้ะ คิวลูกเจ้าวันเดือนไปเกินไปเลยซิปยังเกลียเจ้าฮาร์เปรเจ้าก็มืใส่เลงฮาร์ที่่าทักมาจากเอื่อยนะอ่ะมน้องจะกคนมีน้องเฮ้เนี่ยมีนมั่งมียเมีควยตัวศัมันนโัรศัใหม่ เอาตู้สับเอาตทรสัพคนขึ้นอยู่หจ้าม่สุ้คือาบบนี่เนาะอันนี้ก็คือเพื่อนสาวคิมเลยกันสาวดิมเนาะยู่บานฮวยเมืออยังเกาะเมื่อไกซเมื่อก็เมื่อยไกอซนอ้ไก้อนไก่ซนน้ำก้อนไก่โซนนีสะานไกโนมันใอยได้วอ้พุดกระท ong ก่อนห้าพี่นี่โอ้อล้หักไนี่ออี้แพงไเนี่ออลิอัน ชินอ๊ะเมีบอกบออันนี้อย่างไงอย่างเนี้ยอยางอันนี้็คือสาวสาวดีสาวดีมนอยู่จัปีเลยไม่จะทำอย่อย่างันอยู่จัปีเลยสาวซีิาสาวานะโอ้ตอนนี้สถานาขึ้นด้โซนบอสถานาฟันการ อันนี้อันี้เฮ้ยตนนักลากลางมีคนในใจแล้วบอตอนมีอยู่แก็ม่ได้ใจแกไม่ได้ใจสองเนมนเก่ามื่นหกรอยเก่ามื่นเก่า่ามื่นอยาื่นเก่า่นาน้อยอีกสี่รอยอีกสี่อยกระทั่งแซนฉับเนาะแม่ก็แม่คือแม่แม่้มดม่สมแล้วยดอะไรก็ลองยชหน่ย

จ็หมากรายสุก<า>อาจันเป็นตับแกหน่มแกในฮฮห้องนให้น้อ,องน้อยแล้วมีแพทนีเลยยังโบราศาสนาพอปันก้านอนนี่นลื่นซาวดี้หรยูทูบเบอร์ทางสวรรค์ตมื่คิดปนสนามปันกาคนแรกก็คื่ไรแต่ว่านั่งอยู่ยประเทศไทยว้าต่างประเทศเนาะ คาติดตาไม่ได้พี่น้องยังไงสาซองยังไงหัวเซนนะองอร์ซออยู่ในฮัเดอร์ซื้อขึ้นสดิบแล้วก็สาครีมซื้อยังไงข่เล่ไขเล่มาต้การมือานทองปนทออองอันนี้ก็ซองท่อจริงจะพ้นเลยทติดตามเจ้าอะสองพันป้ายสองพป้ายเนาะนแลละยังสมมุงยังสมุงจักสมมุงแสน ชันหนึ่งโอ้ชันทีโอ้ป็่เดียวอีกชั้นคิมสองชั้สี่หมื่นนาทีเอามาบุกเปิดกับวันนี้นางคีมก็คือขายเครองมันร้ายน่นะมีมีหมวกโปบวจะเป็นมวกอินบอกตีอิดกตีโทรศัพท์บอกเลอฝากวาดไนดิอินบอกเลรอินบอกตัดสัดเส้นที่ไนงไปของวัดท่เาดกิดตัวอินบอก มาแบนตามเพื่ออคนไลน์แบบเขาบอกไอ้มาอินบอกอินบอกไอคือบอกเนี่ยนะเขาบอกถี่ไงว่ามันเป็นอันคนเก่งของเขาน่ะคนเก่งของเขาแบบว่าผู้นี้ขายแท่บอเขาพยายามตัวไหนต่างราคาถืออยังนีต่างราคาติดปากเงื่อนอัไรบอต้องร้องกันได้เด้ออันนี้คือน้องคิมอันนี้ก็คือสาวดิมนุ่มมือหาสิอันนี้ก็คือเมย์ของเหล้านี่มือกล่องประจำต้น มือกล่องล่อหลานวิวเออมือก่องจำใจแมอมยังได้ลูกเคยลแม่ยังได้ลูกเคยเลยเอยายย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 เยยแยยยมยยยยยยยดยแยมยยยยยน้อยอยย้อยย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 ัยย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 อยยยด้ยยยยยยย โอ้ยจังไงยังไเคยอ่ะกยปเซมาไโอ้ยหนูเดียวปัเซมีสารสมุนมึงไม่มีแล้วเจ้าชื่อยังไงอิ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 งสบายดีสบายดีสบายดีไมอิงไมอิงอิงกรดิงแมวนีเนาะนี่คือขอบว่าทเจ้าซื่อยังก็สองเจ้าครับคำปปาน วัววานทองใส่ะโอ้น um, ่องปานทองใส่ละใส่ปานเจ้ายังใส่มีบ่กอ่านี่วานเลวนะตรงมีเบ้างปานใหญ่เอะไรก็มีปานคือกันเออปานถ้าอินนะคิดว่าสวงขานะเผิ่อว่าเรนเขาเจ้ว่าทุองเงินทุองขาก็เลยใส่ซิ่วปานทองเออไทยก็มีปานคือกันไรปานดั้อยู่นี่เอาอีลี่เลยผู้ตัวนี่เต็มเลยนี่ เออม่กันนี่โอ้ยมึงคนผีดำากันี่เนาะโอ้จีได้ลูกเคยแล้วแม่กับจดีแดดแดดด้ลูกซ้ำม่แต่ลูกช้ำไม่ยาว่ลยมาบอกนะไปตามนาอะนะแม่ลินได้ลินมุกไดดอยูมนเียวกัเียวแม่จะหมักลูกเคยคนขาวหรือคนดำคนดำคนขาวเหมือมือเป มึงทำโบ๊มี่เลยเลยเอ้ยนี่ร่าเคียวนี่นะตอนนี้เขามาหอดเทือนเพื่อนเราเขาชี้ล่อหล่อบ้านเพื่อนจะน่าจักเอาจักหานาทีซะหล่อเบิ่งว่าบ้านหวยเป็นอะไรได้บ้านหวยใหญ่ใช่ว่าบ้านหวยบ้านใต้หกหวยลังถูกหกหวยลังคาเทือนเขาชี้หลได้นี่ยหนึ่งหล่อออกบ้านว่ามีเพชรจักโตเขาก็บชี้หนัดใส่กระเป๋าเมื่อนึ่งนะแม่เลี้ยงไว้เลย ทำดินตลกเบิ้งออกสองอ่านี่ลินเบิ้งเฮ้่ดินวอออกเนาะโอ้สองเนาะของเพื่อนทางนี้ก็เป็นแขกเนาะแขกแขกที่มาสักแซ่ปักเซ่ปักเซ่เอาให้ขอบาร์มาปักเซ่อาจจะมาใช่สนะสมบูรณ์เฮ้ยสนะสมบูรณ์อันนี้ปักเซ่อันนี้เดซานปักเซ่เด้อมีเมียแหไรฮะมีเมียแหไรนี่เด้ออันนี้หักไข่ ทั้งเนี่ยอันนี้แพงไปอันนี้หยานไปหยานเนี่ยเออออกจากแก่งกูไปเลยแม่ไอ้กลัวเมียออกจากแก่งเราไป้ี่นี่นะเขาโบจัสเขาตอนนี้เขาจะไปทักทาย MC ทางบ้านห่วยหน่อยเจ้าหัวจักหายันะอ้าวไอซีเนี่ยถ่วยนี่เนาะ MC เอาทางบ้านยังไงเนี่ยด้วยท่านถวยเจ้าเห็นไหนอยู่ใช่ บเป็นเบาเอาเอาบางยูู่้เบาเบาเลยนะเอฟซีไรไเ็นเบาวิ่ีเซิร์ชของเงินซาเด็กๆเอามาอัดกอยโอ้เสียงหัเสียงหัก็กับอันนี่โอ้ใเนี่ยเฮ้หัวใม่หัวใรูแม่นวยเ้เนี่ยแม่คอยคอยกระไพเจ้าเล ่ะสาวยังไงเนี่ยเล้ยใครหุหน้ามึงไงจะออกไปอยู่กันยั่หวเลิกเลี้ยใครหุหน้าเอซีคือรูอ่ะจะซื้อเนี่ยฮะลิลี่มีแฟนแล้วลิลี่ยังมมีแฟน เจ้าสิเนียั้าจับเจีาบ้าเจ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 ้าจอานจ้าเจ้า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 เจ้าเจ้าจ้จ้าเจ้าเจ้าจ้จ้าจ้า้อันนี้าน้า้าาเ้าห้ววาเ้าเ้าเ้าเจาเจ้าเ้เจ้านเ้าเจอเ้าเ ลืมลืมลรข้อเน้นเนาะข้อจีจังหน่อยข้าชียางหรอโอ้ยชาวลิลี่เอเอฟซีเหรอเด็กหนุอยแทวนี่ก็มีเด้อแถวสวรราทตนี่เด้อสวรรค์าทิตค์พวินเอฟซีจับบอมบอปานเอฟซีจับบอเอฟซีบอ เบิ้งมายืนหัวนี่เด้อมาหอดคันนี้เอาชิได้กับกับเขาสวานหน่อยเขาชิเมื่อนีเด้อแม่เด้อโดยนั่งขี้เมอร์ชิเมื่อนั่งบอกชิเมื่อนั่งเมอร์สวานหนึ่งเมื่อก็เมื่อเมื่อลินเมืรอวันเมืรอวันยังชูเขาจิกลับมาวันที่อะไรวันเสาร์บายบายทางนี้บ๊ายบายเนี่ยิพาล่าเนยเช้าคีมเอฟซีบายบายดู เหอว่าดิเไม่มีมือเห็นห่เขาจะได้กบออกไปละหลดอยู่ทางเขาบันห่วยแล้วก็สิเขาไปนอนอยู่สวรรค์ตอนนี้เขาออกมาไปเพื่อนแล้วเนาะเซากีมกับเซาดีมมาส่งพวกเราสามคนสามสี่คนเขาจะได้ลากอะไรได้บ้านี่ค่ะเขาตอนนี้เขาถ่ารถเม่มาตั้งแต่ปากซ่แล้วกันสิเขาไปนอนอยู่สวรรค์นคี แล้วแล้ววันที่ถ่าบุลังเกียร์กันกับชิมาลินใหม่เด้อยนี่นั่งคีมครับซาดีมเฮ้ยหรือว่าหัวอันนี้ก็คือน้องล่าเอาเองน้อเห็นตลอดอันนี้เขาเบื่อกินนาอะไรอันน้อมะฮันคันนี้เอาชิจบคลิปเพียงเท่านี้ล่าทานผู้ส้มไปก่อนเมื่อยก่ออ้รถไอ้รถรถรถยางเมื่อย